ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง การเลือกปืนกระบอกแรกนะครับ การเลือกปืนกระบอกแรก ว่าควรเลือกแบบ ยี่ห้อไหนดี รุ่นไหนดีนะครับ แบบไหนดีนะครับ มันไม่มี มาตรฐานหรือกฎตายตัวว่า ปืนจะต้องเป็น ยี่ห้อนี้กระบอกนี้ หรือกระบอกนี้ดีกว่ากระบอกนี้เปรียบเทียบกัน มัน ไม่มีกฎไม่มีแบบตายตัวนะครับ ส่วนใหญ่ นะครับ ก็จะเป็นการเลือก ให้เหมาะสมกับผู้ใช้ หรือคนแต่ละท่านที่เลือกใช้อาวุธปืนนะครับ ว่า ชอบแบบไหน การใช้งานแบบไหนนะครับ มีแบบในใจหรือเปล่า นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าก็จะเป็นที่จะเลือกใช้ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ก็เลือกใช้ ให้เหมาะกับ การทำงานนะครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ เหมือนบุคคลพลเรือนนะครับ อาจจะใช้ในการแข่งขันนะครับ ใช้ในการ ป้องกันตัวป้องกันทรัพย์สินนะครับ ซึ่ง ในการ เลือกปืนนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เหมือนผู้หญิงนะครับ ผู้หญิง อาจจะ เป็นมือที่มีขนาดเล็กกว่าผู้ชายถูกไหมครับ การเลือก ปืนนะครับ ก็เลือกขนาดให้เหมาะกับ มือของผู้ใช้นะครับ ในการจับถือถนัดไหมนะครับ หรือผู้หญิงจะใช้ในการพกพาก็กระบอก ไว้ป้องกันตัวนะครับ กระบอกก็ไม่ต้องใหญ่ไป หรือ เล็กจนเกินไปก็ให้ขนาดพอดีกับการที่ว่าในพกพาด้วยนะครับ การใช้งานด้วยนะครับ แล้วก็การจับถือด้วยนะครับ เหมือนกันผู้ชายบางคนนะครับ อาจจะ มือเล็กนะครับ หรืออาจจะ มือใหญ่นะครับ ก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละ บุคคลนั้นๆนะครับ บุคคลนั้นๆ เหมือนผมนะครับ ผมก็มือเล็กเหมือนกัน ผมก็เลือกใช้ในสิ่งที่ผมชอบด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในสิ่งที่ เหมาะกับขนาดมือของผมเองนะครับ การจะซื้อปืนนะครับ การจะซื้อปืนนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีใบอนุญาตในการซื้อนะครับ ใบอนุญาตในการซื้อ ก็คือใบป.3 นะครับ ใบป.3 คืออะไรนะครับ ใบป.3 คือนะครับ ใบอนุญาตซื้ออาวุธปืนนะครับ ไปขอได้ที่ไหน ไปขอได้ที่นะครับ อำเภอในแต่ละอำเภอนั้นๆ เขตนั้นๆนะครับ ส่วนพอเราได้ใบป.3 มาแล้วนะครับ ได้ใบป.3 มาแล้วก็สามารถนำไปซื้ออาวุธปืนที่ท่านต้องการได้นะครับ พอไปซื้อปุ๊บนะครับ ทางร้านเขาจะให้ปืนนะครับ มาพร้อมกับใบป.4 นะครับ ใบป.4 ก็คือใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนนะครับ นี่คือถือเป็นเกร็ดความรู้นะครับสำหรับ ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าการซื้อปืนกระบอกแรกนั้นนะครับ ต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยไปขอใบป.3 นะครับ ปืนนะครับมีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ2แบบหลักๆ แบบแรกนะครับที่เห็นกันทั่วไปนะครับ ก็คือแบบ magazine นะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบโม่นะครับ แบบโม่ หรือที่เรารู้จักกันในเรียกกันลูกโม่นะครับ เดี๋ยวก็นี่แบบ magazine นะครับ แบบ magazine นะครับ ปืนเคลียร์นะครับ แบบ magazine นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้มีทั้งแถวเดียวแล้วก็แถวคู่นะครับ แบบ magazine นะครับ ต่อไปแบบโม่ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เป็นโม่นะครับ ระบบการทำงานของปืนนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 2 ระบบนะครับ ก็จะมีระบบ single action นะครับ แล้วก็ระบบ double action นะครับ <coughs> ระบบ single action เป็นยังไงนะครับ นี่ก็จะเหมือนเจ้าตัวนี้นะครับ single action คือนะครับ เมื่อเราทำการนะครับขึ้นลำนะครับ นกจะง้างนะครับ นกจะง้างนะครับ และการทำงานของมันคือนะครับ เมื่อเราแตะหน้าไกนะครับ คำว่าซิงเกิลก็คือ นกจะง้างนะครับ เมื่อนกง้าง นกจะง้างนะครับ แล้วทำการลั่นไกนะครับ นกจะสับไปที่เข็มแทงชนวนนะครับ ทำให้กระสุนลั่นออกมานะครับ นี่คือการระบบการทำงานของ single action คือทำเป็นระบบเดียวนะครับ ส่วน double action คืออะไร Double Action คืออะไรนะครับ ระบบการทำงาน Double Action นะครับ ก็คือนะครับ ระบบการทำงานที่เป็น 2 จังหวะนะครับ 2 จังหวะยังไงนะครับ ในจังหวะในการลากไกนะครับ การลากไกจะทำให้นกสับนะครับ ลากถอยกลับไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำในการปล่อยตัว นกสับนะครับ ให้ทำการกระทบนะครับ กับเข็มแทงชนวนนะครับ ก่อนที่จะทำให้กระสุนลั่นออกไป ในลักษณะในการง้างนะครับ ง้างลักษณะนี้นี่นะครับ พอถึงจุดหนึ่งนะครับ ในการลั่นนะครับ ก็คือมันจะลั่นไปนะครับ มันจะต้องออกแรงก่อนในของระบบ Double Action นะครับ ออกแรงมากกว่าในระบบ Single Action นะครับ ปืนพวกนี้มันจะเป็นการทำงานระบบ Double Single นะครับ รวมกันหรือที่เขาเรียกกันว่า Double Single นะครับ Double ยังไง จังหวะแรกคือการ double นะครับ จังหวะแรกในการ double นะครับ ในการลั่นไกนะครับแล้วและเราก็สามารถทำให้เป็นซิงเกิลได้โดยการเราสไลด์ถอยหลังไปนะครับ ให้นกมันง้างนะครับ แล้วเราสามารถลั่นไกเหมือนซิงเกิลได้นะครับ น้ำหนักจะเบากว่า ประมาณนี้นะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ ลูกโม่ก็เหมือนกัน ลูกโม่ก็เป็นการทำงานแบบ double เหมือนกันเหมือนกระบอกเมื่อกี้นะครับ เป็นการทำงานแบบ double เหมือนกันก็คือง้างก่อนนะครับ แล้วทำการลั่น หรือเราสามารถง้างนกแล้วก็สามารถลั่นได้เลยนะครับ มันเป็นระบบ double single นะครับ นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็สามารถ แต่ละท่านแต่ละคนก็ไปคิดว่าเราชอบ ปืนในลักษณะไหน แบบไหนการทำงานแบบไหน เราก็จะได้เลือกซื้อนะครับเลือกใช้งาน ให้เหมาะกับลักษณะการใช้งานของเราหรือความชอบของเรา เพียงเท่านี้นะครับก็อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถ ใช้ในการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ ปืนได้นะครับ ก็ ด้วยความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับก็ลองไปคิดดูพิจารณาดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสุดท้ายนะครับอยากจะบอกข้อควรระวังไว้อย่างหนึ่งว่า พึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ขอบคุณครับ